ตอนนี้ผมอยู่กับทางด้านของประธานกรรมการนายชาธิป รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรครับ ท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับรู้สึกยังไงบ้างครับ ที่วันนี้ท่านมีโอกาสได้มาเป็นประธานกรรมการในการออกรางวัลครั้งนี้ครับท่านครับ
ผมขออนุญาตนำเรียน พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับว่าจังหวัดกำแพงเพชรได้รับโอกาส ซึ่งครั้งนี้เนี่ย ผมทราบมาว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเคยมาออกรางวัลที่จังหวัดกำแพงเพชรเมื่อ 25 ปีที่แล้ว นะครับ และครั้งนี้ก็ได้เลือก จังหวัดกำแพงเพชรอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ซึ่ง ผมก็คิดว่าเป็นความภาคภูมิใจของ พี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชร แล้วซึ่งเราก็พยายามต้อนรับให้ดีที่สุดนะครับ ทั้งเจ้าที่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าดู การออกสลาก เพื่อความโปร่งใสต่างๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้เลือกจังหวัดกำแพงเพชรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็อย่างผมเรียนว่า 25 ปีที่แล้ว ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ครับผมท่านครับและเรื่องของกระแส ตื่นรู้ของพี่น้องประชาชน ผมสังเกตว่ามีคนมาวันนี้เยอะมากๆเลย ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับท่าน
ก็เราได้ทำงานประสานกับ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมาโดยตลอดนะครับ ว่า จะมาออกรางวัล ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม ที่นี่นะครับ ซึ่งเราก็ได้รับการประสานงานมาเป็นเดือนกว่า แล้วเราก็มีการจัดทำการเตรียมการต่างๆ ผมถือว่าเป็นเกียรติของจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่ง แค่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเนี่ย ตอนนี้ พูดตรงนะครับว่า ประชาชนมาให้ความ
เยอะมากๆครับ
สนใจเยอะมากเยอะมากครับ แล้วก็ เลขอะไรต่างๆเขา ก็เก่งกันไปเอง นะครับ แต่ว่าจะถูกไม่ถูกก็แล้วแต่
ครับผม
นะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดกำแพงเพชรครับ ที่ว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลือกจังหวัดกำแพงเพชรเป็นจังหวัดที่มาออก สลากกินแบ่งรัฐบาลสัญจรครับผม
ครับผมแน่นอนเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ว่าพูดถึงเรื่องของตัวเลขต่างๆ แล้ววันนี้เนี่ยท่านเป็นประธานกรรมการอยากให้ท่านพูดถึงเรื่องของความโปร่งใส เพราะว่าท่านจะมีโอกาสได้ตรวจเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ตรงนี้ผู้ว่าคิดเห็นยังไงครับ
คืออย่างนี้นะครับว่า ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยได้เอาอุปกรณ์อะไรต่างๆมา ซึ่งก็มีหน่วยงานรักษาความปลอดภัยของสำนักงานสลากมาอยู่แล้ว แล้วเราก็จัดตำรวจ ไปดูแลนะครับ แล้ววันนี้ก็เคลื่อนย้ายมา ผมมั่นใจถึงความ โปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่มีการล็อกตัวเลขอะไรต่างๆนะครับ เพียงแต่ว่าเกิดพี่น้องประชาชนเขาจะเก็งอะไรอะไรมันออกไม่ออก ก็เป็นเรื่องของพี่น้องประชาชน
ครับ
แต่ผมมั่นใจนะครับ จากการที่ผมเองก็ขึ้นไปเป็นประธานในการตรวจ อุปกรณ์ หรือว่าคณะกรรมการไปตรวจอุปกรณ์เนี่ย ผมมั่นใจว่า โปร่งใสแน่นอน ไม่มีการล็อกอะไรต่ออะไรนะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศไทยนะครับ
ครับ
ได้ มั่นใจได้ว่าการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกครั้งนะครับ ผมไม่ได้พูดเฉพาะมาออกที่กำแพงเพชรนะ ทุกครั้งเนี่ยไม่มีการล็อก
ครับ
เลขแน่นอนครับ
ได้ครับท่านผู้ว่าครับสุดท้ายครับท่านผู้ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ตัวผมเองก็มาจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็ประทับใจมากๆแล้วมั่นใจว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็อยากจะมาเที่ยวกำแพงเพชรผู้ว่านำเสนอเลยครับจังหวัดเรามีอะไรบ้างเชิญได้เลยครับ
ก็ สถานที่ท่องเที่ยวของเรานะครับ ก็น้ำตกคลองลาน นะ ช่องเย็นนะครับอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรซึ่ง อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนี่เป็นมรดกโลกด้วย นะครับ แล้วก็ยังมีสถานที่ น่าเที่ยวอีกหลายที่ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชน ชาวไทยนะครับ ไม่ว่าจะจังหวัดไหนก็ตาม ได้มาเที่ยว ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ มีของดีซ่อนเร้นอยู่เยอะนะครับ ที่ท่านยังค้นไม่พบ มาค้นตรงนี้ได้ น้ำตกคลองลานเราเนี่ยเป็นสถิติที่ พูดง่ายๆว่าในของอุทยานแห่งชาตินะฮะเราทำ รายได้ ให้กับกรมอุทยานเนี่ย
อืม
เป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งติด1 ใน 10นะครับของอุทยานทั่วประเทศครับผม
อืม ได้ครับ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับ มาเยี่ยมคนกำแพงเพชร ชาวกำแพงเพชรมีของดีมากมายครับ ทั้งอาหารการกินทั้งเรื่องของ สถานที่พักผ่อนหย่อนใจตลอดจน โรงแรมต่างๆสถานที่พักผ่อนก็มีพร้อมครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ว่ามากนะครับขอบคุณผู้ว่ามากครับขอบคุณมากครับท่านผู้ว่าครับ
ครับครับสวัสดีครับท่านครับ